โอ้ย มีแต่ปลาดุก อ่อยต่อยเลยเนาะยาย
จ้ะ
งามๆ เลยปลาข่อน เอาเลย มับ
สองเลยพี่น้อง เอาถึงสองเลย
มีแต่ปลาดุกเลยยาย
ปลาดุก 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 หมอนนี่นะเฟื่องพี่น้อง พี่นี่ นี่ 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 สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน มื้ออีสานสอนดี พาพี่พาน้องมาเลาะหาปลาข่อนคือเก่าเด้อจ้ะ เลาะหาปลาข่อนคือเก่า นี่ล่ะจ้า รถเกี่ยวหลายหลายพี่น้อง <laughs> เพิ่นเกี่ยวข้าวออกแล้วมาหาจับปลาข่อนจ้า นี่ สิหมานบ่มาพี่น้อง มาลุ้นมาชมด้วยกัน หาจับในก้นรถ
มา มาลุ้นมาเบิ่งนำกันเนาะค่ะ สิได้หลายบ่มื้อนี้
ปลาตื่นรถเกี่ยว
ปลาตื่นรถ โอ้ นี่
เกิดบื้นขึ้นมา รถมาเกี่ยวข้าว
มีบ่ทางนั้น บื้นไปบ่
หามาขึ้นข้างกลางประเทศ เอ๊ะ ปลาดุกปลาข่อนอนอยู่ จุงจริงๆ อีกตัวหนึ่ง นะ ปลาข่อนใหม่ๆ พี่น้องเอ้ย เมื่อวานก็มาจับ มื้อนี้ก็มาจับอีก
นี่
โอ้ย โอ้ ตัวนี้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ อึบอึบน่า นี่
ปลาดุก
อันนี้ปลาดุก ปลาดุก ปลาดุก ได้บ่ล่ะ มันงามเลยพี่น้อง มาเปิดมาเบิ่ง น้ำตัวเฟือง เปิดทางน้ำตัวเฟือง
นี่เพิ่นนอนอยู่
ใช่ ปื๊ด
โอ้ย ปลางามเนาะ
มีตัว มีตัว
มีแต่ปลาดุกเลยยาย
ปลาดุก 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 หมอนนี่นะเฟืองพี่น้อง พี่นี่ นี่ นี่
ตัวนึง
นี่ ปลาดุกมีตัวงามพี่น้อง น้ำบก เปิดด้วยน้ำเฟืองเด้อ นี่ นี่แม่นบ่ นี่ก็แม่น ป้า
เอากระตาไปทางบนก็ได้
นี่ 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 ตัวนี้ตัวใหญ่งาม งาม มื้อนี้บ่ได้เปิดให้เขา มื้อนี้บ่ได้เปิดให้เขา มื้อนี้
เพิ่นเกี่ยวไปแล้ว
เพิ่นเกี่ยวไปแล้วมื้อนี้ เอาง่ายพี่น้อง
เอ้ย งาม
เอาง่าย นี่ นี่ เอ้ย นั่น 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 ปลาเข็ง นี่ นี่ ปลาค่อปอ โอ้ นี่ปลาดุกตัวหนึ่ง
โอ้ย ปลาดุกหลายเว้ย
หมุนต้ม หมุนต้ม
โอ้ งาม โอ้ย น่ะ อุ้ย อุ้ย ลงน้ำแล้ว
ลงไป ลงไป
ไปแล้ว เรียบร้อย มา ลงน้ำแล้ว
ได้คือเก่า สิไปใส่ ดุบดับ ดุบดับอยู่นี่ นาน
โอ้ย ปลาดุกตัวงามเนาะ ปลาดุกอ่อน
อ่อนงามเลยพี่น้องเอ้ย นี่ก็แม่น แม่นบ่เข้าไปถึงแล้วนี่
แม่นบ่
นี่ปลาเข็งตัวหนึ่ง
ปลาเข็ง
นี่แต่หัว
นั่นๆ แม่นๆ ปลาดุก
ไหน โอ้โห เปิดเอา เปิดเอา
โอ้ย สอง นี่ เอาหญ้านี่ออกเลย เดี๋ยวมันงามๆ กัน
เปิดเอา เปิดเอาพี่น้อง สองโต สองโต
งาม
จับจังได๋ล่ะบาด เบิ่งพี่น้อง
เดี๋ยว เอานี่ออก เอา นั่น เอาเลย เอาเลย ไปส่วนเพิ่นแล้วเพิ่นดิ้น จับบ่ได้เด้ ระวังเพิ่นสิ นี่
เหลือตัวหนึ่ง
ปลาดุกงามเนาะ
ปลาเข็งเอาไปก่อน
ขี้ตมเต้นเข้าปาก
สอง สอง
นั่นได้สองพุ้นน่ะ
นั่น ตัวนี้เอาไปก่อน ตัวนี้วะ อู้ ปลาดุกเจียจังได๋
เนาะ
อู้ เข้าไปในละบาด นั่งพบเอาพี่น้อง บ่ยากดอก เดี๋ยวค่อยเอา ไปเรื่อยๆ ค่อยเปิดเอา เปิดไปจากนี้ก่อน
หม่องนี้บ่ได้เปิดเลย
เออ ค่อยเปิดไปก่อน เปิดหาไปเรื่อยๆ ตามไปมันสิบ่เห็น นี่เห็นบ่
อุ้ย นี่ๆๆ
นอนหมอบอยู่
นี่แต่ปลาดุก ปลาดุกอ่อน เอ้ย จังได๋คือหลายแท้เนาะ
หมุนอยู่ในต้ม เออ น้ำปลาเฟืองพี่น้อง
อิหยังล่ะ
ปลาเข็ง
กลาง <laughs> อิหยังปลาเข็งปาก
ถือปลาเข็งหา มือหาถือปลาเข็ง นี่ หมุนนี่ต่อเฟือง นี่บ่ ไปเรื่อยๆ เด้อพี่น้อง มา มา หมู
ใส่ ใส่ ใส่
พี่ พี่
ใส่ ใส่
หางเหน็บอยู่
โอ้ เอากระตาไปใกล้
หางเหน็บอยู่ หางเหน็บอยู่
ใส่ ใส่ นี่เด้ เปิดออก เปิดออก เปิดออก
ว้าว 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 พี่น้อง
โอ้ย
ว้าว ว้าว
นอนจักโต ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง
สอง
เข็ง โอ้ สอง เหน็บอยู่ เหน็บอยู่ ในกันสองตัว ปลาเข็งบ่นี่ ตัวนี้ปลาเข็งบ่ ตัวนี้ปลาเข็ง
นี่ เบิ่งติล่ะค่ะ หลายส่ำใดนี่ มีแต่ปลาดุก ยังบ่หมดเลยเนาะยาย กำลังเริ่ม
เปิด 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 แค่นี้ก่อนนะ แค่นี้ก่อน เดี๋ยวขอเปิดไปเรื่อยๆ นี่บ่
นี่บ่ นี่บ่
ปลาเข็ง เข็งกับแม่ใหญ่ แต่ เอาไปต้องผลเลย
คำเขา คำเขา
โอ้ ก็มีข้าวปู นั่น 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 ปลาเข็ง เออ นี่ปลาดุก เห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้ว
เห็นอีกแล้วบ่
เห็นอีกแล้ว เห็นแต่หาง มา เปิดเลย เปิดเลย นี่ นี่ ปลาเข็ง นี่ปลาขอปอก
ตัวปลาข่อยาย
ปลาเข็งตัวนี้มีไงเด้อ นี่ปลาขอ ปลาปอก ปลาปู
ไต่ออกคือเก่า เห็นบ่น่ะ นั่นน่ะ ต้องเอาใส่คุ
คุมาบ่
มา
เฮ้ย แล้วเดี๋ยวบ่ได้คุมา
เอ้า บ่ได้คุมาบ่
เดี๋ยวได้ด่างลง
เอ้า
ด่างเขียว นี่บ่ ปลาเข็ง นี่พี่น้ำปลาเฟือง ปลาเข็ง ปลากระเดิดก็ดี มา มาเปิดไปเรื่อยๆ
ปลาหยัง
นี่เห็นแต่หาง
อ๋อ ปลาดุก
เห็นบ่ หลัง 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 มีจักโต สองบ่
สองบ่
สอง เห็นหางสองหางเลย นี่ บนหางนี่ถึง
สองตัว โอ้ย
ตัวนี้ก่อน
เอาตัวหนึ่งก่อน
เอาทีละตัว
ปาด
เปิดพี่น้องเปิด
ติงแล้ว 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 ปาด งาม
ใส่สวยๆ งามเลย
เนาะ ใส่อ่อม ใส่หมก
ปู ปู
ใส่หมกหม้อเนาะ
<laughs> นี่ปู ปูนาก็มี นี่ ปูนา
อิหยังอะ
ถือปลาเข็ง
ถือแต่ปลาเข็งเหรอ
<laughs> เมื่อถือปลาเข็งวันนี้แล้วก็ปลาเผือก
สองตัว งามๆ เลย ปลาข่อน เอาเลย มับ <laughs> ไปแล้ว
เอาตัวนี้ก่อน ตัวนั้นตามไป เดี๋ยว
ยาย ยาย ยาย
นี่
เฮ้ย นอนกองกัน
ว้าว ว้าว
ปาด
ปาด พี่น้อง ปาด
โอ้ย
นี่ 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 เปิดให้เบิ่ง เปิดให้เบิ่ง
เอ้ย
อุปาด มีแต่ปลาดุก <laughs> มือจับแต่ปลาดุก พี่น้อง
มีแต่ปลาดุกอ่อนปาด
เบิ่ง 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 โอ้ย
ใหญ่
โอ้ย จับแต่ปลาดุกเนาะ เฮ้ย จับแต่ปลาดุก จับแต่ปลาดุก โอ้ย มื้อนี้หมานปลาดุก ปาด แจเดียวพี่น้อง หมานคัก หมานแน่ อุ้ย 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 อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง
เอานั่นแต่ เอาแนวตัก
แนวตัก
แนวตัก
เอาปลาดุก
เอาแนวตัก เอาแนวตักยาย แนวตักก็เต้นออกคือเก่า
นี่ เอา
เอาทีละตัว คุบเอาบ่
ได้อยู่ มาบาด โอ้ย ตรงพี่น้อง นอน กระดูก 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 เอาหันไปได้สอง
ดื้อเติบ
ดื้อแฮง ดื้อแฮง สู้บ่ได้ แต่ค่อยจับคือพี่น้องเอ้ยๆ
ใจเย็น
ใจเย็นนี่
จับแฮงก็บ่ได้
ค่อยจับ โอ้ย แกะบ่วง
หอยเพิ่นฉีกเนาะ
บ่วงฉีกหลายตัวครับ
นี่ตัวหนึ่ง ปลาคอ
คอปอก คอปอก สอง
สอง ปลาคอ
ตาลาย คอปอก แม่นบ่ล่ะ ปลาคอบ่ ตา ตื่นอยู่เลย นี่ก็ปลาเข็ง นี่
ปลางามเนาะ มีบ่
ปลาเข็ง
ปลาเข็ง
ปลาคอปอกตัวนี้ ปลาน้อย โอ้ย เป็นแต่ปลาตัวงามเนาะ เบิ่งเนี่ย พี่น้อง เบิ่งตัว
แต่ปลาดุก
เขากำลังไปเกี่ยวใหม่ๆ เลยพี่น้องเอ้ย
เกี่ยวไปวังนี่บ่ทันแล้วซ้ำ
กำลังไป
เกี่ยวไปนำ จับไปนำ
จับนำกดเลยเกี่ยว นี่ปลาคอตัวนี้
โอ้ย เดี๋ยวๆ
สองคุณหมู
สองบ่
แม่นี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวน้อย ตัวนี้ตัวใหญ่
มับ ปลาคอนี่บ่ค่อยดื้อปานใด
ปลาดุกนี่ดื้อแฮง
แต่ว่าใหญ่เพิ่นไปได้ ปลาคอ
คันมีน้ำไปนำบ่ทันเลย
แม่น โนนมีบ่ล่ะ
ไปสิแล้ว ลงหาหน่อย
หางข้างหน้า เห็นแต่หาง
ถือเครื่องออกก่อน โอ้ นี่หางปลาดุก โอ้ มาพี่น้อง มา มา
โอ้ ตัวใหญ่ ปลาคอ
มา มีปลาคอ มีปลาดุกพี่น้อง
โอ้ ปลาสอง เขามาลีอยู่แจกันค่ะ แค่นะ ใส่ เอ้ย มับ เนี่ย
ค่อยๆ ค่อยๆ
ว่าแต่สิมับ โอ้ สองพุ้นตัวนะ เอ้ย หลายเนาะ
ตัวนี้ตัวใหญ่ ตัวนี้มับ
โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่ โอ้ย ใหญ่
กระปู ปลากระเดิดก็ดี เอา ทางนั้นคือมีอยู่ ดอกคันแท
มี บุบบับบุบบับ เออ มีแต่ปลาดุกอ่อยต่อยเลย นี่ยังหลายอยู่เด้อค่ะ เพราะว่าปลาเพิ่นกำลัง ข้าวเพิ่นกำลังอันนี้เนาะยายเนาะ
กำลังเกี่ยวข้าว
ข้าวเพิ่นกำลังเกี่ยวออก ถ้าเอาไว้โดนกว่านี้ก็นก
นกสิมากิน
สิบ่ทันนกเนาะ นกเพิ่นสิมากินไปเบิด
อันนี้บ่แม่น โอ้ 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 เปิดเอาแต่เครื่อง
โอ้ ตัวนี้
รถเดียว
รถ รถ รถ
โอ้ มี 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 ใส่เฟือง <laughs> ฝนนอนอยู่ก็มี
เต้นดีคัก
อยู่หน้าบอกว่าจัง
หุ่นตัวหนึ่ง อันนี้เหรอ ยาย มุดเฟืองไปทั่วทีปละ
ใช่ล่ะ
ไป ปลาค่อจ้ะ
น่ะ หัวโผล่
ปลาตัวใหญ่ อุ้ย เพิ่นถีกอยู่ หมด นี่ ตัวนี้ตามยางตามจับเด้อนี่ค่ะ ต้องเอาเพิ่นว่าซั่นบ่เห็นเนาะ
มันหนีเหรอ
มันเบื่อหนีเหรอ พาตัวไปตามตัวอื่น
หนีไปใส่แล้วก็ โอ้ โอ้ ตัวตัว
เห็นตัวนี้ แม่นบ่ แม่นปลาดุกบ่
แม่น
เห็นบ่ สองตัวนะ ตัวหนึ่งเอาเฟืองทับไว้
โอ้
สองตัว
หมุนมาอยู่
มีแต่ปลาดุก นี่ๆๆ ปลาข่อปอกก็มีเด้
ใหญ่ส่ำนี้บ่ มีแต่ตัวใหญ่ๆ เลยพี่น้องเอ้ย
รุ่นเดียวกันเบิด ลงลีลงตอนเพิ่นเนาะ ปลาดุกปลาข่อมีแต่ไซส์เดียวกันเบิด อู้ สะออนสอน นี่กำลังเห็นปลาข่อน ปลาดุกตัวงามๆ อุ้ย นี่แม่นเบิด
ปลาข่อตัวนี้
นี่ยายนี่แม่นเบิดเลยเด้นี่ เฟืองตัวนี้
หมุนเข้ามาอยู่นะเฟือง เข็งเข้ามาค่ะ เปิดให้นะเฟือง
ปลาดุกหรือปลาข่อน่ะ ปลาข่ออีก
เปิดให้นะเฟือง เกี่ยว
ปูนา อยู่ในกันกับอีปู
ปูนากับปลาข่อปอก
นี่ๆๆ เห็นโตเพิ่นเลย
ทางนี้บ่
แม่น นี่อยู่นะ
เดี๋ยวเปิดเครื่องไปก่อน มองได้มีบ่วงน้ำเพิ่นก็หมดเข้าไปอยู่ โอ้ ปลาข่อเหี่ยงกัน สอง
สอง
สองเหี่ยงกันเลย สองเลยพี่น้อง เอาถึงสองเลย เอาเกียร์เดียวเลย
มา คลิปนี้จนค่ำเนาะจ้ะ
จ้า
มาจับยามแลงคือเก่าล่ะค่ะ เลิกงานมาก็มาเลาะเนาะยายเนาะ
จ้า
เลาะหาปลาข่อน
หมานหมานพี่น้อง แจเดียวปลาดุกหลาย
แจเดียวมีแต่ปลาดุก
นั่นสิ
นี่ ส่วนมากปลาเข็งยายก็จับจับจับใส่เลยเนาะ โอ้ย ปลาดุก งาม
ๆ แจเดียว
ปลาข่อนปลานาธรรมชาติเด้อจ้ะนี่เนาะ
ปีนี้งาม
ปีนี้ปลางาม ปลาค้างหลายเนาะยาย
ปลาดุก
เพิ่นมีแม่พันธุ์ เข้าสาบ่ทัน <laughs> งาม อ่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ติดตามเป็นกำลังใจช่องอีสานสะออนเดย์แหน่เด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกการติดตามค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ รถเกี่ยวอ้อมข้างอ้อมแอว <laughs> เสียงบึนบึนบึมบึมบึม มา มาล้างสา